อยากให้หลวงตาอวยพรให้โชคดีให้มีโชคได้ไหมคะ
ปกติถ้าเจอหลวงตาก็โชคดีทุกคนนะ
สา ครับ หลวงตาล็อกทะเบียนเลขล็อกทะเบียนเลขรถนะครับ <laughs> คนจะมีโชคไม่มีโชคขึ้นอยู่กับอะไรครับหลวงตา
คนมียามโชคคือมี มีมีพลังงานอยู่แล้ว
ครับ
มีอยู่แล้ว หรือไม่ก็ มี มีคนดูแล อย่างโพธิสัตว์ปัจเจกหรือเทวดาผู้พรหมดูแล
อืม
สมัยก่อนโน้นเป็นมนุษย์ด้วยกัน ตกลงกันไว้ ตกลงกันไว้นะเนี่ย
ครับ
เวลาเดือดร้อนก็อย่าลืมกันนะจ๊ะ ประมาณนี้
อ๋อ
เอาเวลาไปไหนก็ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดนะคะ
ที่หลวงตาให้เราอธิษฐาน
นะครับ เวลาไปแผ่ที่ไหนไง
ครับ ไปไหนก็ตามสวดมนต์ให้อธิษฐานว่าให้ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ถูก
ครับ
ทำซะตอนนี้ ไม่กี่เดือนหรอก ชีวิตดีขึ้นนะ เรามีตัวช่วยไง แต่อธิษฐานอย่างเดียวไม่สวดเนี่ยเขาไม่ได้บุญด้วย มันก็ไม่ได้หรอกทุก
ครับ
มันมีของแลกเปลี่ยน
ของแลกเปลี่ยน
ใช่เราให้ความสุขเขาให้อายุเขา
อืม
เขาก็ต้องให้ความสุขกับเราไง
เราให้อะไรเราก็ได้ได้รับสิ่งนั้นกลับคืน
ถูก
ครับ
ก็ก็บอกแล้วสวดมนต์นี่ก็รวยได้ไง
อืม
หลวงตาไม่ไม่มีใครเชื่อหลวงตาแต่หลวงตาเชื่อหลวงพ่อนะ
ครับ
ก็หลวงตาสวดมนต์ตั้งแต่อายุยี่สิบเก้าอ่ะ ท่านบอกเองสวดมนต์นี่แหละ อยู่กับพุทธมนต์นี่แหละอยู่กับไตรสรณคมนี่แหละ ถ้าเองไม่หยุดเนี่ยยังไงเองก็รวยถ้าอยากรวยท่านบอก เราก็เออ จริงเด้อหลวงพ่อ ทีแรกก็ไม่เชื่อหรอกทุก ทนสวดไปสองสามปี สี่ห้าปีเริ่มดีขึ้นไปเรื่อยๆสิบกว่าปีอ่ะยี่สิบเก้าถึงสี่สิบสี่แล้วบวช
โอ้
ไม่อยู่แล้วก็อยากรวยไง
ครับ <laughs>
อ้าวอยากรวยก็มีอยู่ทางเดียวคือต้องบวชไง
ครับ
ใช่ไหมจะไปทำธุรกิจไม่มีทุนอยู่แล้ว เรียนก็ไม่ได้เรียน เรียนทางโลกก็ไม่ได้เรียนมาก
อืม
เรียนพออ่านอ่านออกเขียนได้ รวยไหมตอนเนี้ย
ครับ
รวยฮะ รวยบุญ อ้าวจริงๆสวดมนต์นี่แหละ ไม่ต้องไปทำอะไรหรอกไม่อ่านหนังสือด้วย ยิ่งหนังสือธรรมะนี่ไม่ค่อยอ่านเลย สวดอย่างเดียวใช้ความรู้สึกอย่างเดียว
อืม
ท่านบอก ท่านอธิบายบอกเองสวดมนต์กับเองร้องเพลงต่างกันตรงไหนท่านบอก
ครับ
ตัวต่างกันตรงไหนร้องเพลง
อ๋อไม่
ไม่ต่างกันนะ
ครับ
เราร้องเพลงแต่ละเพลงมันความหมายของเพลงนั่นแหละ ความรู้สึกของเพลงอ่ะถ้าเราร้องมันก็เข้าถึงความรู้สึกเลยอ่ะ แต่ถ้าเองสวดมนต์เข้าถึงความรู้สึกเหมือนกับ ร้องเพลงล่ะทุก
ครับ
อะไรจะเกิดขึ้น โอ้มันยากหน่อย
อื
เพราะมันไม่ชินไง
ม
สวดมนต์มันไม่ชิน อยากชินก็ต้อง นอนที่ไหนสวดที่นั่นให้หลับ
ครับ
เริ่มชินแล้วล่ะตอนนี้ สักปีนึงเริ่มชินแล้วฮะ แต่นี้ใบ้หวยเขาได้แล้ว
อืม
นึกนึกถึงใครใครเขาฝันเห็นแล้วล่ะ ไปบอกหวยเขาด้วยหลังตู้เนี่ยไปบอกหวยเขาหลายคนเนี่ยใช่ไหม
ครับ
อ่าเห็นไหม เกิดจากการสวดมนต์ใช่ไหม
อ๋อไปหลอกหลอนเขาในฝันเนี่ย
เออ ใช่ประมาณนั่นแหละ นี่คือประโยชน์ในการสวดมนต์เข้าใจไหม
ครับ
เออ
อืม
ใครก็ทำได้เนี่ยนั่งอยู่เนี่ย
ครับ
ฟังอยู่เนี่ยทำได้ทุกคนนะ